การทำบุญ วันหนึ่งวันหนึ่งไม่ได้ขาด เช่นใส่บาตรพระ วันละกี่องค์ก็ตามได้ทำบุญให้ทานเป็นประจำวัน และรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาสวดมนต์ อิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนประจำตัวของเราทุกวัน นี่ก็ชื่อว่าเราได้ นิสัยอันดีงามแห่งความเป็นมนุษย์ติดตัวของเราไปเรื่อยๆ ต่อไปเราอาจจะเกิดให้สูงกว่ามนุษย์เทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมก็ไปจากมนุษย์ผู้มีบุญนั่นแหละ ไม่ใช่อยู่เฉยๆก็ไปเกิดเป็นเทวดา เกิดเป็น อินเป็นพรหมไปได้อย่างนั้นมันไม่เกิดได้ง่ายๆนะ เกิดได้ด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกุศล เราได้สร้างมาบุญกุศลจะสร้างเราตกแต่งเราให้เป็นคนดีไปเกิดในสถานที่ดี เช่นอย่างน้อยเกิดเป็นมนุษย์มากกว่านั้นก็เป็นเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหม มีแต่ สถานที่ที่เป็นทิพย์เป็นทิพย์ให้เราได้เสวย เพราะอำนาจแห่งบุญกรรมของเราทั้งนั้น เพราะฉะนั้นจึงขอให้พี่น้องทั้งหลายมีความรักใคร่ใกล้ชิด กับบุญกับกุศล การทำบุญให้ทาน <coughs> ให้ทำเสมอประจำนิสัยมนุษย์ผู้ต้องการความดีงามสัตว์ทั้งหลายเขาไม่รู้ว่าการสร้างความดีความชั่วเป็นอย่างไรมนุษย์เรารู้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เรามาสร้างความดีวันนี้เช่นมาทอดผ้าป่าก็คือมาสร้างบุญกุศล เป็นเครื่องหนุนจิตใจของเราให้สูงส่งขึ้นไปเป็นลำดับลำดา นับว่าเรามาต่อวาสนาบารมีของเราให้สูงส่งขึ้นไป ขอให้พี่น้องทั้งหลายสืบต่อวาสนาของตน ที่บุญกุศลนำมาให้พาเราได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วส่งเสริมความดีงามจากภพมนุษย์นี้ให้ได้สูงส่งยิ่งกว่านี้เป็นเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหม ถ้าบุญกุศลมากๆสามารถจะถึงพระนิพพานได้ เพราะบุญกุศลนี้ส่งได้ทั้งนั้น มีมากมีน้อยเป็นความดีงาม เป็นศักดิ์ศรีสำหรับตัวของเรายังขอให้พากันสร้างบุญสร้างกุศล อย่าปล่อยตัว เกิดมาวันหนึ่งวันหนึ่ง มืดแจ้งผ่านไปเฉยๆเราไม่ได้สร้างความดีงามเลยก็เท่ากับวันนั้นเป็นโมฆะ ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับเรา มีแต่มืดแต่แจ้งจากพระอาทิตย์ พระจันทร์ผ่านไปผ่านมา แต่เราไม่ได้ผ่านส่วนบุญส่วนกุศลพอได้ผลได้ประโยชน์เข้ามาสู่ตัวของเราเลยก็ไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นจงให้ได้สร้างความดีตลอดไป <coughs> อยู่ในบ้านในเรือน สมบัติที่ติดตัวของเราได้ทุกระยะนั่นก็คือคำบริกรรมพุทโธก็ได้ ธัมโมก็ได้สังโฆก็ได้ ไปที่ไหนให้ระลึกถึงพุทโธ จะเท่ากับตามเสด็จพระพุทธเจ้าทุกฝีก้าว ระลึกธัมโมระลึกสังโฆ เท่ากับเราตามเสด็จพระธรรมพระสงฆ์ไปตลอด ใกล้ชิดเข้าไปโดยลำดับก็ถึงนิพพานได้เพราะอำนาจแห่ง คุณธรรมที่เราส่งเสริมภายในจิตใจ แล้วก็ พยุงใจของเราให้สูงส่งขึ้นไปเป็นลำดับถึงขอให้พี่น้องทั้งหลายได้ระลึกถึงศีลถึงธรรม <coughs> วันหนึ่งวันหนึ่งอย่าอยู่เฉยๆกินเฉยๆนอนเฉยๆเล่นไปเฉยๆไม่เกิดประโยชน์นี่มันมืดกับแจ้ง ไม่ไปตกนรกบกไหม้คืนสวรรค์ชั้นพรหมได้แหละแต่เรามีทางตกนรกบกไหม้ก็ได้ไปสวรรค์ชั้นพรหมก็ได้ไปนิพพานก็ได้ด้วยการฝึกหัดดัดแปลงตนในทางที่ถูกที่ดี <coughs> เราก็เป็นคนดีขึ้นไปเรื่อยสูงส่งขึ้นไปเรื่อย จงพากันตั้งอกตั้งใจสร้างความดีงาม <coughs> เวลาจะหลับจะนอนก็ให้ไหว้พระซะก่อน พอจะไหว้พระแล้วก็เราได้สวดมนต์ย่อขนาดไหนยาวขนาดไหนก็ให้ระลึกถึง <coughs> อิติปิโสภควาสวขาโตสุปฏิปันโน เรียบร้อยแล้ว <coughs> ค่อยนอน นอนก็ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หรือคำบริกรรมคำใดก็ได้เช่นระลึกถึงพุทโธพุทโธ ให้หลับไปกับคำว่าพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆนั่น เป็นความหลับที่เป็นมงคล <coughs> ตื่นขึ้นมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจก็มีบุญมีกุศลหล่อเลี้ยงตัวเอง นี่เรียกว่าผู้นอนไม่เสียผลเสียประโยชน์ <coughs> กินได้มากน้อยเพียงไรก็ให้นึกถึงทานการเสียสละเพื่อเป็นบุญเป็นกุศล หนุนจิตใจของเราให้มีทรัพย์สมบัติภายใน คือบุญกุศลเข้าสู่ใจ จะอยู่ที่ใดได้ใช้ได้สอยอะไรก็ให้ลึกถึงบุญถึงทาน อย่ามีแต่อยู่แต่กินเฉยๆทิ้ง ทิ้งเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์กินแล้วก็ให้ได้ทานให้ได้เสียสละ การกินอยู่ปูวายเป็นเรื่องของร่างกาย <coughs> ได้มาเท่าไรมันก็กินหมดนั่นแหละร่างกาย ได้มากได้น้อยมันกินหมด ถ้าใจไม่ได้สร้างความดีงามใจก็แห้งผากท้องแห้งก็ว่าได้นะ ตัวตัวของเรานี่ท้องเต็ม กินอะไรกินไม่เลือกกินได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่หนำย้ำยังฟาดสละอสุราเข้าไปอีกนี่พวกยักษ์พวกผีกินไม่อิ่มไม่พอ กินยาพิษยาภัยคือสุรายาเมาเข้าไปในใจแล้วก็ไปเผาหัวใจพาเจ้าของไปตกนรกหมกไหมจนได้เพราะเจ้าของทำลายตัวเองด้วยการทำชั่ว ผู้ที่รู้จักตัวเองก็ให้เลือกตั้งแต่สิ่งที่ดีงามมาประพฤติมาปฏิบัติ มาอยู่มากินก็เป็นมงคล ให้พี่น้องทั้งหลายจำเอาไว้นะ <coughs> คำสอนที่มาสอนทุกวันนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า <coughs> พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้เป็นศาสดาเอกของโลก ไม่มีกิเลสติดตัวเลยติดใจเลย เป็นผู้บริสุทธิ์พุทโธนำคำสอนมาสอนพวกเราก็ให้นำไปปฏิบัติเราก็เท่ากับเราตามเสด็จพระพุทธเจ้าด้วยโอวาทคำสั่งสอนที่ปฏิบัติตามท่าน เราก็จะเป็นคนดีมีความสุขความเจริญ <coughs> เวลาตายไปแล้วก็ เกิดเป็นมนุษย์อย่างน้อยเกิดเป็นมนุษย์ มีฐานะอันดีงามไม่อดอยากขาดแคลนจากนั้นบุญกุศลที่เราสร้างไว้ตั้งแต่ เวลาเราเป็นมนุษย์นี้ก็ส่งเราให้ ไปเป็น แดนสวรรค์ได้แดนสวรรค์คือพวกเทพ เทวบุตรเทวดาเต็มอยู่ในสวรรค์ชั้นนั้นๆสวรรค์มีหลายชั้น <coughs> ตั้งแต่จาตุมไป ถึงหกชั้น ตั้งแต่จาตุมแล้วก็ขึ้นไปถึง อะไร ถึงยามาดุสิต รุ นิ นิมมส นิมิตสาวดีปรินิมิตสาวดี เป็นสวรรค์หกชั้น จากนั้นก็เป็นพรหมโลกสิบหกชั้น ทั้งหลายเหล่านี้เป็นสถานที่อันเป็นทิพย์สำหรับผู้สร้างบุญสร้างกุศล จะได้ไปอยู่ได้อาศัย คนไปสวรรค์ชั้นนั้นๆล้วนแล้วแต่คนมีบุญ คนมีบาปไปไม่ได้ แดนนรกหลุมไหนใหญ่เท่าไรลึกเท่าไร ทรมานได้รับความทรมานแก่ผู้ตกนรกมากน้อยเพียงไร บาปจะใส่เราลงไปสถานที่เช่นนั้น ซึ่งเราก็ไม่มีใครต้องการเลย แต่ก็หลวมตัวทำลงไปด้วยความอยากความทะเยอทะยาน เพราะฉะนั้นจึงขอให้พากันทราบเสียตั้งแต่บัดนี้ สิ่งใดที่เป็นภัยแก่ตัวของเรา เป็นอุปสรรคต่อตัวของเรา ให้ได้รับความทุกข์ความทรมานทั้งชาตินี้และชาติหน้าให้พากันงดเว้น อย่าพากันทำ ให้ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จะเป็นผู้มีความเจริญรุ่งเรืองไปโดยลำดับลำดา ต่อจากนั้นก็พ้นจากทุกข์ได้เพราะอำนาจแห่งบุญแห่งกุศล นี่เรามาเกิดเป็นมนุษย์นี้ ใครตกแต่งได้เมื่อไร ไม่มีใครตกแต่งได้ ท่านแสดงไว้ในบาลีว่ากัมมังสัตเตวิภัชติ ยดิดังหินัปปณีตัง กรรมย่อมจำแนกแจกสัตว์ ให้มีความปราณีตเลวทรามต่างกันนะ เพราะฉะนั้นสัตว์โลกนี้เกิดได้มากต่อมาก แต่ความปราณีตเลวทรามก็มีเต็มโลกเต็มสงสาร ผู้ที่ดีก็ดี ผู้ที่เลวก็เลว ผู้ที่สุขก็สุข ผู้ที่ทุกข์ก็ทุกข์ ผู้ที่เป็นมหันตทุกข์ ลงไปจมอยู่ในนรกอเวจีก็จากมนุษย์เหล่านี้แหละไป เรานี่ก็ตอนมีชีวิตอยู่ก็ลืมเนื้อลืมตัว ไม่คิดถึงบุญถึงกุศลที่จะเป็นสิริมงคลแก่ตน คิดถึงตั้งแต่บาปหาบแต่กรรมใส่ตัวเอง ด้วยความประพฤติเลวทราม เวลาปรากฏผลขึ้นมาก็เป็นสัตว์ที่เลวทราม เรานี่เป็นมนุษย์ในบัดนี้ ครั้นต่อจากนี้ไปกรรมชั่วช้าลามก มันก็แปรสภาพเราให้ไปเป็นสัตว์ เป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์นรกอเวจีนี่ล้วนแล้ว ตั้งแต่เป็นภพเป็นชาติที่เลวทรามทั้งนั้น จงอย่าพากันทำให้พากันงดเว้น ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเราจะไม่ขาดขาดทุนสูญดอก จะมีบุญมีกุศลติดเนื้อติดตัวของเราไปโดยลำดับ ฟังเสียงอื่นเสียงใดก็ฟังมาแล้ว โลกอันนี้เต็มไปด้วยรูปด้วยเสียงด้วยกลิ่นด้วยรสเครื่องสัมผัสต่างๆจะสัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งใดเลือกได้ทั้งนั้นแต่ไม่เป็นสิริมงคล เหมือนเสียงอัดเสียงธรรม ที่เราได้ยินได้ฟังเช่นเสียงสวดมนต์ไหว้พระ นี่เรียกว่าเป็นเสียงอัดเสียงธรรม นำเจ้าของให้ไป พ้นจากทุกข์โดยลำดับลำดา ท่านแสดงไว้ว่านรกอเวจีก็ดี แสดงว่าสวรรค์ชั้นพรหมก็ดี สถานที่เหล่านี้สำหรับบรรจุสัตว์ผู้เลวและผู้ดี ซึ่งมีกรรมต่างๆกัน เช่นนรกก็มีตั้งหลายหลุม ท่านบอกไว้เพียงย่อยๆก็ยี่สิบห้าขุมนรก สำหรับบรรจุสัตว์ผู้ทำบาปกรรมหนักเบามากน้อยต่างกัน ผู้ที่ทำกรรมหนัก กรรมหนักนั้นคืออะไร ท่านบอกว่า ฆ่าบิดาหนึ่ง ฆ่ามารดาหนึ่ง ฆ่าพระอรหันต์หนึ่ง แล้วก็ ยุยงให้สงฆ์แตก จากความสามัคคีกันหนึ่ง ทำลายพระพุทธเจ้าแม้ไม่ตายเนี่ย นี่เรียกว่าอนันตริยกรรมห้า อนันตริยกรรมห้านี่เป็นกรรมที่หนักมากที่สุดเลย ตกนรกบกไหม้กีกับกีกันกว่าจะได้พ้นจากโทษ แห่งกรรมที่ทำไว้อย่างหนักๆนี้ขึ้นมาเป็นมนุษย์นี่เราก็ดีทุกคนเราไม่ได้ไปทำลายไม่ไม่เราไม่ฆ่าพ่อฆ่าแม่อืม ฆ่า ทำลายพระสงฆ์ให้แตกแยกกันไม่ได้ อาพระอรหันต์เราก็เป็นคนดี เราก็ไม่เดือดร้อนที่จะไปตกนรก หลุมลึกๆทรมานนานๆได้รับความทุกข์มากๆเหมือนอย่างคนที่เขาทำลงไปแล้วด้วยความลืมตัวหลวมตัว เราก็ทำแต่ความดี ลงพากันทำตั้งแต่ความดีงามให้ฟังเสียงพระพุทธเจ้า เสียงพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเสียงเรียกว่าสวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ตรัสไว้ชอบแล้วไม่ผิดไม่พลาดให้พากันดำเนินตามนี้เราจะเป็นมงคลแก่ตัวของเรา นี่เรียกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า สอนให้โลกได้รับความสุขความเจริญสอนให้ละความชั่วว่าบำเพ็ญความดีทั้งนั้นขึ้นชื่อว่าคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วไม่ได้สอนให้สัตว์ไปตกนรกบกไหม้แต่สัตว์มันดื้อด้านเอง ท่านบอกให้ทำความชั่วช้าลามกมันก็ดื้อด้านทำแต่ความชั่วช้าลามกขันตายลงไปแล้ว ความชั่วช้านั้นก็มาเป็นภัยเป็นมหาภัยต่อตัวเอง เราเมื่อได้ทราบ อรรถธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้วอย่าพากันไปทำความชั่วช้าลามก เช่นอย่างท่านว่าอนันตริยกรรมห้านี้เป็นกรรมที่หนักมากที่สุดในแดนมนุษย์ใครๆจึงไม่ควรทำเป็นอันขาด ฆ่าบิดาหนึ่งฆ่ามารดาหนึ่ง ฆ่าพระอรหันต์หนึ่ง ยุยงให้สงฆ์แตกจากกันหนึ่ง เหล่านี้และทำลายพระพุทธเจ้าแม้ไม่ตายหนึ่ง กรรมห้าประการนี้เรียกว่าอนันตริยกรรม กรรมที่รับความทุกข์ มากที่สุด แม้แต่ระยะเวลาฟ้าแลบที่เป็นความสุขอย่างนี้ก็ไม่มี มีตั้งแต่ความทุกข์ความทรมานเต็มตัว ในภพชาตินั้นๆนี่ท่านเรียกอนันตริยกรรมเป็นกรรมที่หนักมากที่สุด นี่ท่านก็สอนเอาไว้ เพราะพวกเรามันเป็นพวกดื้อด้าน มันอาจจะไปหารทำในสิ่งที่ท่านห้ามไม่ทำ แล้วจมในนรกต่อหน้าคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ได้ นี่ให้พากันจดจำ <coughs> วันนี้ได้ฟังเสียงอัดเสียงธรรมเป็นเสียงมงคล แก่ทั้งตาก็ได้เห็นพระเจ้าประสงค์เต็มหูเต็มตาทั้งฟังก็ได้ฟังเต็มหูของเรา ใจก็ได้คิดถึงพระเจ้าประสงค์ถึงอัดถึงธรรมเต็มหัวใจของเรานับว่าเราได้สร้างมงคลอันสูงสุดแก่ตัวของเราวันนี้ <coughs> และต่อจากนี้ไปก็เราไปสร้างความเป็นมงคลนี้แก่ตนของเราด้วยการสร้างคุณงามความดีเป็นสิริมงคลแก่เราเรื่อยไปเรื่อยไป เกิดในภพหน้าชาติหน้าก็จะได้เป็น <coughs> อย่างน้อยเป็นเทวเป็นมนุษย์ผู้มีศักดิ์ศรีดีงามมีวาสนาเป็นผู้ที่ควรเคารพกราบไหว้บูชาเป็นขวัญตาขวัญใจแก่มนุษย์ทั้งหลายทั่วๆไป ถ้าเป็นเทวดาก็เป็นชั้นๆขึ้นไป เลื่อนชั้นขึ้นไปจากความดีงามของเราจึงขอให้ท่านทั้งหลายบำเพ็ญความดีงาม แต่สิ่งที่กล่าวมาเหล่านี้เป็นสิ่งปัจจุบัน ไม่มีคำว่าล่วงเลยเวลาไปไหนนรกมีอยู่ มีอยู่ตลอดเวลา เป็นปัจจุบันสวรรค์ก็มีอยู่ตลอดเวลาเป็นปัจจุบันจนกระทั่งถึงนิพพานก็มีอยู่เป็นปัจจุบันไม่มีคำว่าครึคำว่าล้าสมัยหรือล่วงไปเท่านั้นปีเท่านี้ปีสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ล่วงโรยไปหมดไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีนิพพานอย่างนี้ไม่มี คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นคำสอนที่สดสดร้อนร้อนผู้ปฏิบัติตามย่อมเป็นสิริมงคล คนมีบุญมีกุศลได้อะไรขึ้นมาย่อมได้แต่ของดิบของดี ถ้าคน สร้างแต่บาปหาบแต่กรรมได้อะไรมาก็ มีตั้งแต่ความ ไม่เป็นมงคล ได้ผัวมาก็เป็นผัวขี้เหล้าเสียสแตกตั้งแต่เหล้าทั้งวันทั้งคืนข้าวพ่อแม่เลี้ยงมาตั้งแต่วันเกิด ไม่ได้สนใจให้กินเหล้ากินยามันก็ เวลาโตขึ้นมามันก็ไปฟาดแต่เหล้านี่คนนี้คนหน้าด้านเหยียบหัวพ่อแม่ไปพ่อแม่ เลี้ยงดูนั้นโอ้มีแต่ของดิบของดี ได้อะไรมาดีๆเอาไว้ให้น้องเอาไว้ให้น้องเอาไว้ให้ลูก พ่อแม่กินของเศษของเดชลูกกินยังดีเท่าไหร่ยิ่งพอใจของพ่อของแม่เวลามันโตขึ้นมาแล้วมันเป็นสัตว์หน้าด้านลูก หน้าด้านไปหาฟาดแต่เหล้าแต่ยาสุรายาเมาที่ไหนลง ผิดอารมณ์สุราที่ไหนมันไปทำลายหมดจนโรงสุราแตกกระจัดกระจายเพราะไอ้หน้าด้านตัวนี้หลังจากนี้แล้วมันคิดว่ามันจะไปทำลายแดนนรกเอามันหารเก่งๆเอาให้หารดูสินะ ทำลายโรง เหล้าโรงสุราแตกกระจัดกระจายไปแล้วแล้วไปทำลายแดนนรกมันจะแตกไหมถ้าเก่งจริงก็เอาไปทำลายมันไม่เก่งนะ ทำลายแดนนรกนะ ทำลายโรงสุราก็ไม่แตกทำลายแดนนรกยิ่งเผาเจ้าของเป็นเถ้าเป็นถ่านไปหมดสิ่งนี้เป็นของไม่ดี นักปราชญ์จอมปราชญ์ทั้งนั้นเป็นผู้สอนเอาไว้นะพระพุทธเจ้าเป็นจอมปราชญ์ฉลาดแหลมคมสอนพวกเราไว้พวกเราเป็นคนโง่เง่าเต่าตุ่นเป็นจอมโง่ให้ฟังเสียงท่านผู้เฉลียวฉลาดแหลมคม แล้วนำไปประพฤติปฏิบัติเราจะได้มีร่องรอยแห่งความดีติดเนื้อติดตัวของเรา